คือกำแพงที่แตกนะทุกคนอยู่หลังบ้านนี้ครับทุกคนเห็นไหมพอกำแพงมันแตกใช่ป่ะน้ำมันก็เลยทะลักออกมาเห็นไหมประตูบ้านแถวๆนี้คือพังหมดเลยทุกคนเนี่ยน้ำมันไหลออกมาอย่างแรงครับทุกคนดูเขาบอกนะวินาทีที่กำแพงพังหรือว่าเขื่อนมันมันแตกอะไรเงี้ยทุกคนนะวินาทีนั้นอ่ะคือเหมือนสึนามิทุกคนเขาบอกคือมันมาแบบบรุบทีเดียวทุกคน ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่มูโนะสุไหงโกลกครับทุกคนซึ่ง น้ำท่วมหนักมากครับทุกคนแบบว่าเขื่อนแตกอะไรงี้ด้วยทุกคนนะเนี่ยดูดูน้ำน้ำแรงมากทุกคนดูนี่ทุกคนดูน้ำแรงมากทุกคน น้ำไหลไงคือเขาบอกว่าเขื่อนแตกครับทุกคน feel เหมือนตอนที่มันแตกนะเขาว่ากันว่าเหมือนสึนามิเองทุกคน ใช่ไหม หนักหนักในรอบยี่สิบปีทุกคนดูดิคือน้ำแรงมากครับทุกคนดู ดูแมวดูแมวเห็นไหมแมวแมว โอ้โห ทุกคนดู ต้องระวังนะ คุณดันเล็กอ๋อเราต้องระวังนะ
แก้แก้
เอ้ยคือถ้าเราสะดุด
Lagi kelang kita lagi.
สะดุดอะไรสักอย่างแล้วก็ล้มอุ้ยทุกคน
Tonyo eh. น้ำแรงอยู่นะ
น้ำแรงมากทุกคนดูคิดดูดิคือเราจะปิ้วอะทุกคนดูโอ้ยเฮ้ยแรงจริงแรงจริงเฮ้ยผมไม่ได้ acting ทุกคนน้ำมันแรงมากทุกคนเนี่ยเนี่ยทุกคนดูเฮ้ย แรงจริงเลย เฮ้ยน้ำแรงจริงทุกคน หนักมากโอ้ยทุกคนมัน
โอ้ย
มันจะมันจะลอยเราช่วยกันเกาะเฮ้ย
ขนาดคนมีกล้ามเลย
เอ้ย
ไม่ไหว
ขนาดขนาดคนมีกล้ามนะแล้วนึกภาพดูโอเคผ่านมาได้แล้วโอเคดูดูดู
โอ้ย
คือแบบ โอ้โหทุกคนแรงจริงๆทุกคนอย่างที่เขาว่าก็คือเขื่อนแตก
ใช่
นะครับมันกำแพงพังอะไรประมาณนี้ทุกคนนะใช่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะดูดูโอ้โหทุกคนดูโอ้โหทุกคนดู
น้ำไหลออกจากบ้าน
คือแบบ คือน้ำไหลออกจากบ้านทุกคนดูหลังบ้านดิคือมันทะลุมาเลยอะทุกคนดู ทุกคนดูเห็นปะ คือกระแสน้ำที่มันแรงอะทุกคนไม้อะไรกำแพงบ้านก็คือพังหมดเลยอะทุกคนดูผมจำบ้านนี้ได้วันก่อนเรามาเนี่ยบ้านเขาหายไปทั้งหลังเลยแล้วเขากำลังทำใหม่ทุกคนแต่เหมือนจะยังไม่เสร็จทุกคนนะแต่ก็น้ำท่วมอีกแล้วครับทุกคนใช่ปีที่แล้วเนี่ยคือหนักแล้วนะ
Pula air.
ปีนี้คือหนักกว่าทุกคนอย่างที่บอกเลยทุกคนผมไปไปถามกับคนในพื้นที่อย่างเงี้ย เขาบอกว่าเออ
Kaki mai kaki mai macam jalan air pula.
หนักสุดในรอบสามสิบปีอะ ใช่คือหนักมากทุกคนดู
Kadang nak habis habis ni.
โอ้โห ดู ดูน้ำน้ำเชี่ยวมากทุกคนดู
จริงๆมีบ้าน
อ๋อตรงนี้มีบ้าน
บ้านเอาเงินดุมี
Habis ya?
บ้านหายไปแล้ว
บ้านหายวะ
ทุกคนดูสังกะสีตรงนั้นนะที่เป็น
รอยรอยดูมีรอย
ดูมีรอยมีรอยทุกคนใช่ใช่มีเหมือนเป็นเค้าโครงบ้านอยู่นะแต่หายไปหมดแล้วทุกคนดู โอ้โหทุกคน ทุกคนฮะผมบอกเลยว่าหนักมากครับทุกคนผมอยากจะเป็นกำลังใจให้กับชาวมูโนะทุกคนนะก็เลย มามาถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็อยากจะเปิดรับรับบริจาคช่วยเหลือพวกเขานะเดี๋ยวผมจะขึ้นหมายเลขบัญชีไว้นะฮะเป็นเลขบัญชีของของพวกพวกพี่ๆเขาที่แบบจัดการเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนดารุลฟุตกรครับทุกคนเมื่อกี้นะครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับบาบอโรซาลีนะครับเจ้าของโรงเรียนดารุลฟุตกรครับทุกคนใช่ก็ก็ได้เล่าเหตุผลแบบเพราะอะไรมันเกิดจากอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อให้ฟังนะทุกคนนะแบบสรุปนะก็คือเขาบอกว่า มันน้ำท่วมเนี่ยฝนตกอะฝนตกหนักอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็น้ำเนี่ยมันล้นอะทุกคนล้นกำแพงที่เขาตั้งไว้อะ ก็คือเอาไม่อยู่กำแพงที่เขาทำไว้ก็คือเอาไม่อยู่ครับทุกคนใช่ดูดิ พอน้ำมันล้นออกมาเนี่ย มันก็เลยท่วมครับทุกคนแล้วก็บวกกับบวกกับเขื่อนที่มันแบบรับไม่อยู่ทุกคนเขื่อนมันแตกแบบว่ามันมันมันพังออกมาทุกคนทำให้น้ำมันล้นออกมาไง น้ำก็เลยแบบเข้ามาถึงในหมู่บ้านอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยรับความเสียหายอะไรเงี้ยทุกคนดูเห็นปะ ตรงนี้ที่ผมอยู่เนี่ยเริ่มเริ่มเดินยากน้ำมันแรงขึ้นกว่าเดิมทุกคนนะเพราะว่าอยู่ใกล้กับจุดที่กำแพงมันพัง นะครับก็คือด้านหลังนี้เขาบอกใช่น้ำมันมาฝั่งนี้ไงทุกคนคือเขาบอกนะวินาทีที่กำแพงพังหรือว่าไอ้เขื่อนมันมันมันแตกอะไรเงี้ยทุกคนนะวินาทีนั้นอ่ะคือเหมือนสึนามิทุกคนเขาบอกคือมันมาแบบบรุบทีเดียวทุกคน เริ่มเดินไม่ได้แล้วเดินไม่ได้ทุกคน
โอ้น้ำแรงมากเลย
เฮ้ยก้าวไม่ไปแล้วเหรอ น้ำแรงมากทุกคนผมอยู่นิ่งๆนี่คือมันจะปลิวอะทุกคนคือจุดที่ผมอยู่ตรงเนี้ยมันใกล้กับกำแพงที่มันพังครับทุกคนที่น้ำมันทะลักออกมาทุกคน คือกำแพงที่แตกนะทุกคนอยู่หลังบ้านนี้ครับทุกคนเห็นไหมพอกำแพงมันแตกใช่ป่ะน้ำมันก็ทะลักออกมาเห็นไหมประตูบ้านแถวๆนี้คือพังหมดเลยทุกคนเนี่ยน้ำมันไหลออกมาอย่างแรงครับทุกคนดูทุกคนดู น้องๆเขาต้องไปทุกคนเพื่อจะเพื่อที่จะกลับบ้านนะทุกคนคิดดู โอ้ต้องจับแน่นๆเลย
หลังหลังนี้จุดที่มันหนัก
เดี๋ยวนะ หลังไหนนะแม่
ที่เขียว
สีเขียวนี่เหรอ
ใช่หลังที่มันหนักแตก
อ๋อที่กำแพงแตกอ๋อทุกคนดูแบงค์เขาบอกว่าหลังสีเขียวนี่ทุกคนนี่เป็นจุดที่กำแพงมันแตกทุกคนแล้วก็น้ำมันก็ทะลักออกมาไงทุกคน แบบตอนที่มันออกมามันเหมือนสึนามิไงแบบ
ใช่ตอนนี้น้ำสีดำออกมาก่อนเลย
สีดำออกมาก่อน
น้ำท่วมน้ำน้ำท่วม ไหลไปเลย
เหมือนสึนามิเลยแบบแบบเป็นคลื่นยักษ์นี่นะ
อ๋อไม่ทันเลย
ไม่ทันตั้งตัวประมาณช่วงเวลาไหนไป
สามทุ่ม
สามทุ่ม
สามทุ่มได้ประมาณ
แล้วแล้วแล้วบ้านไปอยู่ไหน ตรงนี้ด้านหน้านี้ใช่ไหมสีเขียวนี่อ๋อก็คือตกใจมาเหมือนกัน
ตกใจเหมือนกันตอนนั้นจะนอนแล้ว
อ๋อน้ำมาแบบนั้นเลย
ใช่
โอ้โหเป็นกำลังใจให้ไปเดี๋ยวผมมาประชาสัมพันธ์ให้แล้วก็เปิดรับบริจาคแล้วก็มาช่วยเหลือคนที่นี่ครับ คลิปนี้นะฮะผมก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงนะฮะบอกให้หลายๆคนได้รับรู้ว่าตอนนี้เนี่ยที่ภาคใต้นะไม่ใช่แค่ที่นี่นะที่อื่นๆมากมายเลยนะ ก็ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะฮะทุกคนใช่ก็นั่นแหละผมอยากจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากจะมาเป็นกระบอกเสียงแล้วก็อยากจะมาฝากช่องทางสำหรับบริจาคนะฮะถ้าใครอยากจะบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมที่มูโนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะขึ้นหมายเลขบัญชีไว้นะฮะทุกคนใช่ก็บริจาคกันได้นะฮะหรือว่าจะเป็นที่ไหนก็ลองติดตามสถานการณ์ดูทุกคนมีหลายที่มากๆไม่ใช่แค่ที่นี่เดียวนะแต่ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่หนักมากๆทุกคนบอกไว้เลยหนักหนักหนักจริงๆนะฮะผมมาดูด้วยตาแล้ว ใช่ผมกล้าการันตีแล้วก็ผมก็เลยถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะผมผมถ่ายไว้สำหรับคนที่แบบมาไม่ได้แต่อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงไงผมก็เลยมาเป็นตัวแทนมาถ่ายให้ทุกคนนะใช่โอเคประมาณนี้คลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ